อันนี้ก็มาคลิปนี้มาทันสมัยขึ้นเป็นเหรียญ ปัจจุบันแล้วค่ะแต่เป็นเหรียญเงิน ค่ะเป็นเหรียญเงินแท้นะคะแต่แต่เป็นพศปัจจุบันอย่างเหรียญ ส่วนมากนะส่วนมากที่เหรียญเงินแท้ที่เอ่อเป็นเหรียญที่ระลึกอะนะเหรียญเงินแท้เหรียญเงินที่ระลึกส่วนมากเลยจะจะเป็นเหรียญของ ของอ่า หน้าเหรียญหกร้อยบาทเนาะเพราะหน้าเหรียญหกร้อยบาทเหรียญเงินแท้หน้าเหรียญหกร้อยบาทจะเยอะ หน้าเหรียญอื่นๆอ่ะจะมีน้อยอย่างสองร้อยหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยจะมีน้อยจะมีไม่กี่วาระเท่านั้นนะคะหกร้อยอ่ะเยอะประมาณสี่สิบกว่าวาระเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยส่วนมากเนี่ยร้อยห้าสิบจะมีอยู่ไม่ไม่ไม่เยอะร้อยห้าสิบหายากอีกหน่อย เหรียญเงินแท้ชนิดราคาร้อยห้าสิบ จะหายากมากค่ะจะหายากมากเนื่องจากว่า ราคาหลอมเพราะเกินเกินร้อยห้าสิบ ราคาหลอมราคาเงินนะคะราคาของเนื้อเงินเกิน เกินหน้าเหรียญเยอะนะคะเพราะถ้าซื้อขายกันถ้าเหรียญไหนที่ไม่ได้รับความนิยมซื้อขายกันไม่ได้เขาหลอมค่ะแล้วหรือไม่ก็ถ้าเหรียญที่มีตำหนิไม่สวยชำรุดหน่อยอะไรเงี้ยเขาหลอมนะคะอีกหน่อยเราจะไม่มีเหรียญหน้าเหรียญสองร้อยร้อยห้าสิบเหลือค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครเก็บได้เก็บก่อน ส่วนส่วนเหรียญหกร้อยบาทที่เขา ไม่หลอมเพราะว่าราคาเนื้อเงินราคาหน้าเหรียญหกร้อยหลอมได้ไม่ถึงหกร้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ขายซื้อขายใช้จ่ายกันแลกกันเกินหน้าเหรียญนิดหน่อยหรือไม่ก็แค่หน้าเหรียญสำหรับวาระนี้นะคะซื้อขายกันเท่าหน้าเหรียญเท่านั้น บวกได้ถ้าได้ขายกันจริงๆก็บวกได้ไม่เกินร้อยสองร้อยบาทนะคะที่ถ้าถ้ามีคนซื้อบวกกันอยู่ได้แค่นั้นนะคะดีว่าหน้าเหรียญการันตีหกร้อยราคาจึงไม่ต่ำค่ะมีอยู่ไม่มีอยู่หลายวาระค่ะที่เขาผลิตเยอะอย่างวาระที่อย่างครบรอบต่างๆครบรอบครองราชย์หกสิบครบหก แปดสิบพรรษาอะไรเงี้ยจะเยอะใช่ไหมคะเหรียญเหรียญกลุ่มนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าเขาผลิตเยอะ ผลิตเยอะก็ก็ไม่เป็นราคาเนาะ เหรียญที่น่าเก็บสะสมนะป้านาถแนะนำนะ นี่เลย นี่เลย เหรียญเงินที่น่าเก็บสะสมสองวาระนี้น่าเก็บน่าเก็บมาก เนี่ยคนจะเก็บคู่กันเห็นไหมคะ เอาสองวาระนี้นะคะถ้าถ้าเก็บนะถ้าเก็บได้นะเอาเอาไว้คู่กันเลยสองวาระเนี่ยค่ะ เพราะวาวาระนี้พระองค์โสมมีเพียงวาระเดียวเท่านั้นเห็นไหมคะ พระราชพิธี อภิเษกสมรส พระมหาวชิราลงกรณ์มหาไม่ใช่พระค่ะมหาวชิราลงกรณ์นะคะสมสวลี สามมกราพศสองห้าสองศูนย์เนี่ยค่ะ มีวาระเดียวและเหรียญนี้พระองค์ท่านก็มีวาระเดียวเหมือนกัน พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ค่ะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอวันที่สิบเอ็ดเดือนมกรา สองห้าสองสอง จากแต่งงาน ปีสองศูนย์แล้วก็ พระองค์พาปีสองสองนะคะสองปี ค่ะ เป็นเหรียญที่ป้านาถแนะนำให้เก็บนะคะเหรียญอื่นๆเขาก็มีตามกระแสเนาะแล้วแต่ แล้วแต่กระแสเหรียญไหนจะมาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เป็นเป็นแล้วแต่วาระนะคะแล้วแต่วาระแล้วแต่กระแสไปแต่ถ้าเหรียญเกี่ยวกับบุคคลน่ะน่าเก็บค่ะมีอนาคตป้านาถว่านะอย่างเงี้ยมีคนเก็บมีคนไล่หาเก็บอยู่ เหรียญ อย่างน้อยนะเนี่ยอย่างหน้าเหรียญร้อยห้าสิบบาทอะซื้อขายกันอยู่ที่สี่ห้าร้อยบาทใช่ไหมคะซื้อราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาทโดยประมาณ ใช่ไหมคะหน้าเหรียญเพียงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นดูสินะเมื่อก่อนเลยแต่เหรียญที่เกินหน้าเหรียญเยอะอย่างเช่นเหรียญนี้ก็เกินหน้าเหรียญเยอะค่ะซื้อขายกันก็ หลายพันอยู่หลักพัน อย่างนี้เหมือนกันนะคะราคาพอกันใกล้เคียงกัน ซื้อขายกันราคาใกล้เคียงกัน เหรียญ เหรียญที่ระลึกอ่ะเหรียญนี้นะคะ เขาจำนวนผลิตน้อยหายากมีราคานะคะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองพันเหรียญนี้นะคะเหรียญเงินหน้าเหรียญหกร้อยจริงซื้อขายกันเกือบเกือบสองพันเช่นกันกับเหรียญนี้ค่ะเหรียญกล้วยไม้โลก ที่ที่ราคาได้มีราคาแพงเพราะว่าเขาผลิตน้อยค่ะ จำนวนผลิตน้อยหายากแล้วถ้าเขาไปจัดชุดแบบนี้ใช่ไหมคะเหรียญที่ผลิตน้อยก็จะไม่เข้าชุด เหรียญที่ผลิตเยอะจะไม่เป็นราคาแบบนี้นะคะซื้อขายกันถ้าใครขายได้เกินหกร้อยก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ แล้วก็เหรียญนี้แต่เหรียญนี้เหรียญนี้เงินเขาดีมากเลยนะเอ่อเงินเนื้อเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินนอกอะค่ะ รางวัลสูงสุดด้านการพัฒนา ยู เอ็น ดี พี อะค่ะเป็นเหรียญสีสวย เห็นไหมคะ สวยมากหน้าเหรียญเก้าร้อยนะคะหน้าเหรียญ เหรียญที่ที่เหลือเยอะทุกวันนี้ที่เหรียญเงินนะที่เหลือกันเยอะๆที่เห็นนะจะเป็นเหรียญแปดร้อยบาท เนื่องจากเหรียญแปดร้อยเอ่อ ราคาหลอมไม่คุ้ม มีสองเหรียญที่ป้านาจำผิดอยู่เรื่อยเลยรัชกาลที่เจ็ดกับที่สี่ ตาสัญลักษณ์เขาคล้ายๆกันเห็นไหมคะ รัชกาลที่สี่รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่สี่คือพระมหามงกุฎ นี่เลย เดี๋ยวป้านาเอาให้ดูเนาะนี่ไง นะชัดเจนเห็นไหมคะ ตราสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ สี่ ส่วนมากป้าน่าจะชอบเก็บสองเหรียญค่ะเอาไว้โชว์หน้าหลังอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีสองเหรียญเดี๋ยวจะหาไส้เปลี่ยนให้เป็นสีเดียวกัน จะได้ไม่สับสน จะได้รู้ว่าเป็นคู่กันเอ๊ะนี่ก็มีอ๋อคนละเหรียญเดี๋ยวเปลี่ยนไส้ รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่สี่ ค่ะ ถ้าใครมีต้องการ ต้องการจะแบ่งปันต้องการขายก็ ติดต่อมาได้ค่ะของป้านาถนะคะจะมีที่อยู่ ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิป หรือ ท่านขาดเหรียญใดเหรียญหนึ่งต้องการหาซื้อเพิ่มอ่าทักป้านาถมาได้ค่ะเดี๋ยวป้านาถแบ่งปันให้ เราจะต้องเปลี่ยนกับอันนี้ ค่ะถ้าต้องการซื้อเพิ่มนะคะต้องการหาเพิ่มก็เอามา ทักมาได้ค่ะมีแบ่งปัน เหรียญเงินนะคะเหรียญเงิน ของป้านาถนะคะเริ่มต้นคือเหรียญสิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญรัชดานะคะเหรียญสิบบาทเล็กตอนนี้กรมก็มีขายอยู่สามร้อยมั้งสามร้อยกว่านะคะเหรียญนี้ก็กรมก็ยังขายอยู่เขามีแพ็กเกจด้วยขายอยู่ จำไม่ได้แล้วพันสองหรือเท่าไหร่นี่แหละค่ะ กรมมีขายอยู่อันนี้ก็กรมก็ยังมีขายอยู่เพราะเขาจำนวนผลิตเยอะค่ะหลายล้านเหรียญ